สวัสดีนะครับ ผมเอก SB Motor นะครับ อ้าววันนี้มา รีวิวรถแม็คโครให้ชมนะครับ วันนี้แม็คโครเยอะๆเลย ถ่ายสวยๆให้ดูเลย วันนี้จะมารีวิวเจ้า F2 SUMITOMO หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ อ่า คันนี้ คันนี้ อ่า คันนี้ผมเคยรีวิวไปแล้ว ต้องรอดูคันนี้ เดี๋ยววันนี้ผมได้มาใหม่ เป็น SUMITOMO F2 นะครับ เทียบ พี ซี หนึ่งร้อยยี่สิบ เครื่องดีเซล หก สูบนะครับ ที่เห็นอยู่นี้เป็น SUMITOMO อ่า จากญี่ปุ่นเลยนะครับ Made in Japan เลยคันนี้ บอกไว้ก่อนนะครับ เห็นคันนี้สีไม่สวยอย่างนี้แต่แรงนะครับ ปั๊มแรง เครื่องแน่น ช่วงล่างเต็มหมดนะครับ ตัวนี้พร้อมใช้เลย เอาง่ายๆเลยพร้อมใช้เลยคันนี้ รถแรงๆเดิมๆเลยนะครับ ใครหารถเดิมๆนะครับ ไม่ต้องไป ดูยากนะครับ ทำสีมาเก็บงานมาละ ตัวนั้นดูยาก ตัวนี้ดูง่ายเลย แล้วก็ราคาเบาๆเลยนะครับ เดี๋ยวใครที่สนใจก็รอดูท้ายคลิปนะครับ ผมแจ้งราคาไว้ รอดูได้เลย เดี๋ยวผมมารีวิวให้ดู คันนี้เป็นยังไงบ้าง ที่เห็นอยู่นี้เป็น SUMITOMO F2 อ่า บูมคู่นะครับ บูมยกบูมคู่ละ เทียบประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ สิบสอง ตัน น้ำหนัก สิบสอง ตัน เดี๋ยวดูตั้งแต่ช่วงล่างนะครับ โซ่เขาเป็นยังไง โซ่ไบแท็กครบหมดนะครับ เฟรม เฟรมเต็มนะครับ อ่า เฟรมยังเต็มเต็มเปี้ยอยู่นะครับ แล้วก็ ไม่มีรอยปะรอยเชื่อมมาเลย เฟรมเดิมๆเลย สีเดิมๆเลย ไม่ใช่ทำสีมา roller ครบนะครับ roller ครบ บอกไว้ก่อนนะครับ ผมซูมเข้าไปไม่ได้ มันมันมืด บูทเต็มหมดนะครับ บูทโซ่เต็มหมด ทั้งสองเส้นเลย บูทโซ่เต็มหมด บูทโซ่เต็ม เอวแน่นนะครับคันนี้ เอวแน่น ตัวเดินใช้งานได้ปกตินะครับ ตัวเดินปกติ อ่า เฟรมอีกด้านหนึ่ง เฟรมยังสวยๆเลย เดี๋ยวผมพาดูใกล้ๆ sprocket sprocket สวยไหม นี่นะครับ นี่ sprocket ยังเดิมสวยอยู่นะครับ ฟันยังเยอะอยู่นะครับ ฟันยังเยอะไม่แหลมนะครับ แล้วก็ ปั๊มตัวเดินไม่เยิ้ม เดินใช้งานได้ปกตินะครับ ไม่ดัง คันนี้ปั๊มตัวเดินไม่แตก sprocket ไม่แตก ในอีกด้านหนึ่ง เดิมเป็นรถราชการเก่านะครับคันนี้ รถเก่าจอดอ่ารถเก่าจอดคันนี้ มีตู้แอร์ มีตู้แอร์อยู่ด้านหลัง วางเครื่องตัวนี้น่าจะเป็นฮีโน่อ่า น่าจะเป็น น่าจะหกสูบ น่าจะเป็น อี เอช ร้อยนะครับ น่าจะเป็น อี เอช ร้อย เดี๋ยวผมพาดูเครื่อง อ่าฝาครอบเครื่องอยู่ด้านบนอ่าตัวนี้ฮีโน่นะครับหกสูบ ตัวนี้ไม่มีโบนะครับไม่มีโบ มีคอมแอร์ ตัวนี้เครื่องยังแน่นอยู่นะครับติดเครื่องง่ายนะครับชึ่งเดียวติดเลยแล้วก็ควันขาวไม่เยอะเดี๋ยว รอดูเดี๋ยวผมถัดอ่าทดลอง ขับทดลองให้ดูนะครับแล้วก็ปั๊มไฮดรอลิกเป็นของคาวาซากินะครับทั้งปั๊ม อ่าหัวใจแล้วก็ปั๊มไฮดรอลิกนะครับใช้ของคาวาหมด อ่าสภาพบุ้งกีเดิมๆเลยนะครับ คันนี้บุ้งกีจริงสวยนะครับ ไม่มีปะผุ ไม่ฉีกอ่า ฟันเหงือกอยู่ครบ เอาไปใช้งานได้เลยบุชเห็นอย่างนี้บุชเบิร์ดเต็มหมดนะครับนี่ ไม่ดังนะครับ ไม่หลวม แกนไฮดรอลิกยังใสอยู่นะครับไม่มีรอยขนแมวนะครับมาดูคันจริงได้อ่าอันนี้ control ระบบ control ห้องโดยสาร อยู่ครบนะครับ ด้านบนเป็นตู้แอร์ control บังคับนะครับ กระจกคันนี้ติดฟิล์มมาแล้ว ก็ เป็นอีกหนึ่งคันมารีวิวให้ชมนะครับสำหรับใครหารถ แมคโครขนาด สิบสอง ตันนะครับตัวนี้ที่เห็นอยู่เป็นซูมิโตโม่ข้อดีของคันนี้ก็คือซ่อมง่ายนะครับ อ่าไม่จุกจิก ซ่อมง่ายแล้วก็ทน ยอมรับในเรื่องความความทนความถึกเนี่ยไม่ค่อยเสียนะครับ ไม่หนักจริงๆไม่เสียนะครับแล้วก็ระบบซ่อมไม่ยากนะครับไม่มีไฟฟ้าไม่จุกจิกไม่มีระบบอิเล็กทรอนิกส์นะฮะ ซ่อมง่ายซ่อมง่ายคันนี้อะไรทั่วไปหาง่ายใครที่สนห่วงเรื่องอะไรไม่ต้องห่วงตัวนี้หาง่ายปรึกษาเราได้นะครับมีแนะนำโอเคเดี๋ยวมาลองชมในเรื่องการใช้งานนะครับ มาถึงช่วงในการทดสอบรถนะครับ ตอนนี้ลองค้ำให้ดูนะครับ ว่ารถแรงไหมเนี่ยค้ำขึ้นให้ดูเลย รถแรงไม่แรงต้องดูตอนค้ำตัวนะครับว่าค้ำลอยไหมถ้าค้ำแล้วเครื่องโหลดมีควัน แสดงว่าไม่แรงนะครับตัวนี้แรงดีนะครับ ค้ำขึ้นยกลอยคู่เลยนะครับ ระบบการเลี้ยวใช้งานได้ทั้งสองข้างนะครับเลี้ยวซ้ายขวาเดินเข้ากันนะครับ เดินปกติคันนี้รับประกันเครื่องไม่โหลด ไม่โหลดไม่ร้อนไม่มีความร้อนขึ้นไม่ใช่ว่าทำงานบ่ายๆไปแล้วก็เครื่องร้อนเครื่องฮีทปั๊มร้อนไม่มีแรงนะครับตัวนี้ทำงานได้ทั้งวันนะครับ เครื่องไม่ร้อนนะครับน้ำไม่ดันปั๊มไฮดรอลิกแรงเนี่ยครับยกให้ดูเลย ยกง่ายนะครับไม่ได้เร่งเครื่องอะไรนะครับเนี่ย ทำยกเลย เห็นแก่ๆอย่างเงี้ยแต่ยังแรงอยู่นะครับเนี่ยยังเตะปี๊บดัง อ่าซูมิโตโม่นะครับ ตัวนี้เป็น F ทู อย่างที่บอกไปเป็น F ทู รหัส F ทู ตกประมาณ พี ซี หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับเครื่องดีเซลหกสูบ ช่วงล่างตัวนี้เต็มนะครับบอกก่อน sprocket ล้อนำ sprocket ล้อนำยังเต็มนะครับ roller ครบทุกตัวแผ่นแพ็คครบหมดนะครับ แล้วก็แผ่นแพ็คยังสวยอยู่ครบทั้งสองด้านเลยส่วนเฟรมนี้ไม่มีผุนะครับ บอกก่อนเฟรมไม่มีผุทั้งสองด้าน การเลี้ยวใช้งานได้ปกตินะครับ เลี้ยวซ้ายขวาเดินเท่ากันตัวเฟรมยังสวยอยู่อ่าเนี่ยทำให้ดูเลย อ่าเห็นไหมถ้าทำไม่ดีนี่ควันควันออกขโมงไหมนะครับเนี่ยอันนี้ควันไม่ควันไม่ออกนะครับเนี่ย มีตู้แอร์นะครับมีตู้แอร์อยู่ด้านท้าย เฟรมยังสวยอยู่ล้ออ่า roller ไม่แตกนะครับ sprocket ตัวเดินใช้งานได้ปกตินะครับไม่ดังนะครับล้อนำปกติ bush แท็กทั้งสองข้างเต็มหมดนะครับตัวนี้ไม่ต้องไปทำแท็ก แท็กยังเต็มอยู่ก็ ส่วนห้องโดยสารอ่าอุปกรณ์ control ไม่เยิ้มนะครับ ไม่มีรอยน้ำมันรั่วซึมเยิ้มแห้งดีนะครับเอาเป็นว่าใครหารถเดิมๆราคาย่อมเยาไม่แพงนะครับเน้นเอาไปใช้งานนะครับ ไม่เน้น สีสันสวยงามนะครับไอ้สีเนี่ยไม่ยากนะครับใครอยากสีสวยไปทำเอาเองนะครับ ทำเองได้นะครับตัวนี้ไม่ต้องห่วงส่วนบุ้งกีผมลืมบอกบุ้งกีนี่ยังเต็มอยู่นะครับบุ้งกีสวย ฟันยังเยอะฟันเต็มอยู่เหงือกครบนะครับเหงือกแก้มข้างอยู่ครบบุ้งกียังเต็มไม่มีปะผุมานะครับบุ้งกีเดิมติดรถเลยไม่มีรอยปะผุไม่มีรอยฉีกนะครับส่วนแขนแขนยังสวยอยู่ แขนสวยอยู่นะครับไม่มีรอยดามไม่มีรอยเชื่อมมานะครับที่เห็นอยู่เป็นแค่รอยสีนะครับเก่าจากการใช้งานเท่านั้น กระจกอยู่ครบทุกบาน อ่าสำหรับใครอ่าเอวลืมบอกเอวคันนี้เอวยังแน่นนะครับ เอวไม่ต้องไปทำเอาไปใช้ได้เลย อย่างมากก็เปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับเอาไปใช้ได้เลยคันนี้อ้าวสำหรับใครที่สนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับหรืออยากมาลองขับดูสนใจรถแม็คโครเครื่องจักรหนักในการก่อสร้างนะครับติดต่อที่ เอส บี Motor ได้อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดอุบลนะครับ ก็ search ในเน็ตมีเหมือนเดิมนะครับ เอส บี Motor ก็จะมีแผนที่มาที่ร้านเราเข้าใน Google มีนะครับหรือจะโทรมาสอบถามเบอร์ใต้ลิงก์วิดีโอเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์วิดีโอไว้ให้หรือสอบถามใต้คอมเมนต์ใต้วิดีโอ YouTube นะครับ มีนะครับหรือทาง Facebook เข้า Facebook เอส บี Motor นะครับอุบล จะมีนะครับเครื่องจักรเราถ่ายอัปเดตให้ตลอดเรื่อยๆนะครับจะพยายามอัปเดตให้ถ้าเราไม่ติดงานก็จะพยายามลงให้นะครับสำหรับคันนี้ผมเปิดราคาเลยเอาไปถูกๆเท่ากับ พี ซี หนึ่งร้อยยี่สิบพร้อมใช้งานค้ำแรงๆอย่างนี้ สามแสนเก้าหมื่น บาท ด่วนนะครับมีคันเดียวบอกก่อนนะครับราคานี้ไม่ลดแล้วนะครับ ถ้าต่อขอผ่านนะครับต่อผ่านเลยนะครับไม่ลดแล้วนะครับ เน้นคนซื้อใช้นะครับ ซื้อขายก็แล้วแต่คุณไปขายนะครับอันนี้ผม บอกเลยว่าราคาซื้อเอาไปใช้งานได้เลยไม่ต้องทำอะไรละ โอเคสำหรับวันนี้ก็ เอส บี Motor ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าเป็นคันไหนก็รอติดตามชมนะครับสำหรับวันนี้ เอส บี Motor ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ